มาเรื่องแล้วครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของจริง พี่น้องครับ ถ้าคิดว่าไทยเราเจ็บกับกัมพูชาแล้ว ให้หันไปดูเวียดนามครับ ตอนนี้โซเชียลเวียดนามแตกแล้วครับ คนเวียดนามที่เคยอุ้มชูกัมพูชามา วันนี้ตะโกนคำว่าคนเนรคุณกันลั่นประเทศ เพราะโครงการคลองฟูนันเตโช ที่ฮุนเซนดันทุรังสร้าง มันไม่ใช่แค่คลองส่งน้ำแต่มันคือมีดที่ปักลงกลางใจ และเส้นเลือดใหญ่ของเวียดนาม งานนี้พี่ใหญ่เวียดนามไม่ยอมแน่ และไทยเราก็นั่งดูอยู่บนภู พร้อมบทเรียนราคาแพง เดี๋ยววันนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้อง ก่อนจะไปลุยเรื่องเพื่อนบ้าน สันติต้องขอตอกย้ำเรื่องสำคัญที่สุดก่อนครับ ตามที่กองทัพไทย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ท่านขอความร่วมมือมา เรื่อง OPSC หรือการรักษาความลับทางทหารในระดับสูงสุด ดังนั้นวันนี้เราจะไม่คุยเรื่องแผนการรบหน้าด่านของไทย แต่เราจะพาพี่น้องข้ามฝั่งไปดูไฟที่กำลังไหม้ลามทุ่งอยู่ที่หลังบ้านของกัมพูชาแทน นั่นคือฝั่งเวียดนามครับ พี่น้องครับ ถ้าจะเข้าใจความแค้นของเวียดนามในวันนี้ เราต้องย้อนเวลากลับไปดูบัญชีบุญคุณกันก่อนครับ ชาวเวียดนามเขาจำแม่นยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์ครับ ย้อนไปปี 1979 ในวันที่กัมพูชาจมอยู่ในนรกของระบอบเขมรแดง ใครครับที่ยอมสละเลือดเนื้อเข้าไปช่วยกู้ชาติ ทหารเวียดนามครับ พี่น้องทราบไหมครับว่า ทหารเวียดนามนับหมื่นนายต้องเอาชีวิตไปทิ้งในสมรภูมิกัมพูชา เพื่อแลกกับความอยู่รอดของระบอบฮุนในวันนี้ เวียดนามเขามองว่าเขาคือผู้ชุบชีวิต เป็นพี่ใหญ่ที่คอยประคองน้องเล็กที่ชื่อกัมพูชามาตลอดหลายสิบปี ทั้งช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ ช่วยสร้างประเทศในวันที่กัมพูชาไม่เหลืออะไรเลย นี่คือหนี้เลือดที่ชาวเวียดนามถือสัญญาใจอยู่ครับ แต่สิ่งที่ฮุนเซนและลูกชายฮุนมาเน็ตตอบแทนในวันนี้คืออะไรครับ คือวาทกรรมที่บอกว่า กัมพูชาต้องหายใจด้วยจมูกของตัวเอง โอ้โห ประโยคนี้มันเจ็บจี๊ดครับ มันแปลไทยเป็นไทยง่าย ๆ ว่าจะถีบหัวส่งพี่ใหญ่อย่างเวียดนาม แล้วหันไปสบจีนแบบเทหมดหน้าตัก ด้วยการดันทุรังสร้างคลองฟูนันเตโช หรือฟูนันเทโช Canal มูลค่า 1,700 ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นเงินจีนล้วนๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อเชื่อมกรุงพนมเปญออกสู่อ่าวไทยโดยตรงที่จังหวัดแกบ โดยมีวัตถุประสงค์ชัดเจนคือ ไม่ผ่านท่าเรือไกเม็ดของเวียดนามอีกต่อไป พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ปัจจุบันสินค้ากัมพูชาเกือบ 33%ต้องพึ่งพาท่าเรือเวียดนามเพื่อส่งออก นี่คือไพ่ตายที่เวียดนามถืออยู่ แต่ฮุนเซนกำลังจะฉีกไพ่ใบนี้ทิ้งครับ นี่คือการตบหน้าผู้มีพระคุณฉาดใหญ่ เป็นการประกาศอิสรภาพที่เหยียบย่ำหัวใจพี่ใหญ่สุดๆครับ แต่ที่มันน่ากลัวจนเวียดนามนั่งไม่ติด ไม่ใช่แค่เรื่องเงินค่าผ่านทางที่หายไปครับ แต่มันคือหายนะสองเด้งที่กำลังจะถาโถมเข้าใส่เวียดนาม และนี่คือเหตุผลที่ชาวเวียดนามยอมไม่ได้
เด้งที่ 1 คือระเบิดเวลาทางสิ่งแวดล้อมครับ พี่น้องครับ สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง หรือเมคงเดลต้าของเวียดนาม นั่นคืออู่ข้าวอู่น้ำที่เลี้ยงคนทั้งโลก เป็นแหล่งปลูกข้าวส่งออกอันดับต้นๆของโลก ชีวิตคนเวียดนามหลายสิบล้านคนฝากไว้ที่นี่ คลองฟูนามนี้มันจะไปตัดน้ำจากแม่น้ำโขงที่ต้นน้ำในกัมพูชาทำให้ปริมาณน้ำจืดที่ไหลเข้าเวียดนามลดฮวบลงไป ผลคืออะไรครับ เมื่อน้ำจืดน้อยลง แรงดันน้ำก็สู้ไม่ไหว น้ำเค็มจากทะเลก็จะรุกคืบเข้ามาทำลายนาข้าวทำลายสวนผลไม้ และทำลายวิถีชีวิตชาวนาเวียดนามนับล้านคนให้พังพินาศ นี่คือสงครามน้ำหรือ Water War ที่เลือดเย็นที่สุด เวียดนามมองว่านี่คือการทุบหม้อข้าวของเขาโดยตรงครับ เด้งที่ 2 คือภัยคุกคามทางทหาร อันนี้พีคสุดครับ และเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายสำหรับความมั่นคงเวียดนาม นักวิเคราะห์และชาวเน็ตเวียดนามเขามองออกครับ คลองนี้ลึก 5.4 เมตร กว้าง 100 เมตร กัมพูชาบอกเอาไว้ขนสินค้า แต่พี่น้องครับ ขนาดเนี้ยเรือระบายพลหรือเรือตัวการขีปนาวุธเล็กวิ่งสบายเลยครับ และมันเชื่อมไปตรงที่ไหนรู้ไหมครับ มันไปโผล่ที่จังหวัดแกบ ซึ่งอยู่ห่างจากฐานทัพเรือเรียมที่จีนมาสร้างให้ และมีข่าวหนาหูว่าเรือรบจีนมาจอดเนี่ย แค่คืบเดียวครับ ระยะทางทางทะเลแค่ประมาณ100 กิโลเมตร หรือไม่ถึง 50 ไมล์ทะเล พี่น้องคิดตามนะครับ ถ้าวันดีคืนดีมีเรือรบจีน หรือเรือขนส่งอาวุธสามารถวิ่งออกจากฐานทัพเรือเรียมได้ เลี้ยวเข้าคลองฟูนัน ทะลุเข้าไปโผล่ที่ชายแดนเวียดนามทางตอนใต้ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง โดยที่เวียดนามตั้งตัวไม่ทัน นี่มันคือการเอามีดมาจ่อคอหอยเวียดนามชัดๆ เวียดนามเขาถึงมองว่านี่คือการชักศึกเข้าบ้าน และทรยศต่อความมั่นคงของภูมิภาคอย่างรุนแรงที่สุด มันคือการเปิดประตูหลังบ้านให้ศัตรูเข้ามาเดินเล่น ใครจะไปยอมได้ครับ และตอนนี้ความอดทนของชาวเวียดนามขาดพึงแล้วครับ สันติไปส่องในโซเชียลมีเดียของเวียดนามทั้ง TikTok และ Facebook โอ้โห เดือดยิ่งกว่าภูเขาไฟระเบิด คอมเมนต์จากชาวเวียดนามไหลมาเป็นพันเป็นหมื่น พุ่งเป้าไปที่ฮุนเซนโดยตรงครับ พวกเขาด่าด้วยถ้อยคำที่เจ็บแสบที่สุด คนเนรคุณ คนขายชาติ หุ่นเชิดของจีน และนกสองหัว พวกเขาทวงบุญคุณครับ ว่าเลือดทหารเวียดนามที่หลั่งรินเพื่อช่วยพวกคุณในอดีตแลกมาด้วยสิ่งนี้เหรอ วันที่ลำบากเราช่วย วันที่สบายคุณถีบหัวส่ง และที่พีคคือฮุนเซนเองก็สติแตกครับ ถึงขั้นออกมาตอบโต้คอมเมนต์ชาวเน็ตเวียดนามด้วยตัวเอง ขู่จะสืบหาตัวคนโพสต์ จะให้ทางการเวียดนามจัดการ พี่น้องครับ ระดับผู้นำประเทศมาทะเลาะกับชาวเน็ตในคอมเมนต์ อาการมันฟ้องครับว่าร้อนตัวแค่ไหน นี่แสดงให้เห็นว่าฮุนเซนรู้ตัวดีว่ากำลังเล่นกับไฟ และกำลังกลัวกระแสต่อต้านจากเพื่อนบ้านที่เคยเป็นหลังพิงให้เขามาตลอด จุดนี้แหละครับ ที่สันติอยากจะตะโกนบอกเพื่อนบ้านเวียดนามว่า ดูไทยเป็นบทเรียนสิครับ ไทยกับเวียดนามตอนนี้หัวออกเดียวกัน เราเจอเพื่อนบ้านที่เชื่อไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ ไทยโดนลอบวางระเบิด PMN 2 ใส่ทหารเราจนขาขาด ทั้งๆที่ปากบอกว่าหยุดยิง เวียดนามโดนตัดน้ำและเอาเรือรบมาจ่อคอ ทั้งๆที่ปากบอกว่าเป็นพี่น้อง ไทยโดนข่าวปลอมปั่นป่วนรายวัน เวียดนามโดนคำลวงว่าคลองนี้เพื่อการเกษตร แต่จริงๆ เพื่อยุทธศาสตร์จีน
นี่คือสันดานเดียวกันครับ คือการยอมทำทุกอย่าง ยอมหักหลังเพื่อนบ้าน ยอมขายวิญญาณ เพื่อผลประโยชน์ของตระกูลตัวเอง เพื่อความอยู่รอดของระบอบฮุน โดยไม่สนว่าใครจะเดือดร้อน วันนี้เวียดนามตาสว่างแล้วครับ และนั่นทำให้ภาพใหญ่ของภูมิภาคกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไทยและเวียดนามที่เคยอาจจะมีระหองระแหงกันบ้าง วันนี้ต้องหันมาจับมือกันแน่นหนายิ่งขึ้น ศัตรูของศัตรูคือมิตรครับ ล่าสุด ไทยและเวียดนามได้ยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้าน หรือ Comprehensive Strategic Partnership นี่ไม่ใช่แค่กระดาษนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณไปที่พนมเปญว่า ถ้าคุณเล่นแบบนี้ เราสองคนจะผนึกกำลังกัน เรามีแผน Three Connects เชื่อมโยงเศรษฐกิจ เชื่อมโยงความมั่นคง เราจะบีบทั้งทางการค้าและทางยุทธศาสตร์ นี่แหละครับ ผลของการกระทำสันติขอย้ำว่า นี่คือกรรมตามสนองของคนที่เป็นนกสองหัว ฮุนเซนคิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าจะเล่นเกมทวงดุล จะเอาเงินจีน แล้วถีบหัวส่งเวียดนาม แล้วมาหาเรื่องไทย หวังจะให้มหาอำนาจมาง้อ แต่ผลลัพธ์คืออะไรครับ ตอนนี้กัมพูชากำลังกลายเป็นไข่แดงที่ถูกบีบจนเล็ก ทางทิศตะวันตก เจอของจริงจากไทย ที่เราคุมเศรษฐกิจชายแดน คุมเส้นทางสินค้า และมีกองทัพที่พร้อมปกป้องอธิปไตย ทางทิศตะวันออก เจอกองทัพและความแค้นของเวียดนาม ที่คุมปากแม่น้ำโขง คุมทางออกสู่ทะเลดั้งเดิม แถมมหาอำนาจอย่างสหรัฐก็เท รัสเซียก็เมินไปเข้าข้างไทยแทน สถานการณ์ตอนนี้กัมพูชากำลังทำตัวเองให้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อันตราย เป็นจุดที่สร้างความขัดแย้งไปทั่ว จนไม่มีใครอยากยุ่งด้วย แล้วเวียดนามที่มีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในย่านนี้ เขาคงไม่ยอมให้มีมีดมาจ่อคอหอยตัวเองง่ายๆ แน่นอนครับ เวียดนามไม่ใช่หมูให้เคี้ยวเล่นนะครับ สุดท้าย โครงการคลองฟูนัน อาจจะกลายเป็นหลุมฝังศพทางการทูตของฮุนเซนเอง เพราะเขาได้สร้างศัตรูถาวรขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองทิศทาง และไม่มีใคร ย้ำนะครับ ไม่มีใครในอาเซียน อยากจะคบหากับคนที่ไว้ใจไม่ได้แบบนี้อีกต่อไปครับ ย้ำเตือนเหมือนเดิมนะครับ เราแยกแยะครับ พี่น้องชาวกัมพูชาที่บริสุทธิ์ คือเหยื่อที่น่าสงสาร แต่ศัตรูของเราคือ ระบอบฮุนที่ไม่รักษาสัจจะ และสร้างความเดือดร้อนให้ภูมิภาคครับ สรุปนะครับพี่น้อง วันนี้สันติพามาดูหลังบ้านของกัมพูชา ที่ไฟกำลังลุกโชน ข้อแรก เวียดนามเดือด เพราะคลองฟูนันคือฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้เวียดนามมองกัมพูชาเป็นภัยคุกคาม ไม่ใช่น้องรักอีกต่อไป ข้อ 2 คลองนี้เท่ากับมีดจ่อคอ มันกระทบทั้งความมั่นคงทางทหารจากจีน และความตายของปากแม่น้ำโขงจากน้ำเค็ม ข้อ 3 โซเชียลลุกฮือ คนเวียดนามด่าเนรคุณจนฮุนเซนสติแตก ข้อ 4 ไทยและเวียดนามผนึกกำลังศัตรูของศัตรูคือมิตร พฤติกรรมของกัมพูชาทำให้ไทยและเวียดนามต้องจับมือกันแน่นขึ้น เพื่อดัดหลังเด็กดื้อ และข้อสุดท้าย กัมพูชาโดนล้อมกรอบ จากการกระทำของตัวเอง และกำลังจะถูกโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ในภูมิภาคนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอสูตรลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ